เอาโอเคครับผมวันนี้มันหนึ่งกับน้องเขากดเลยแล้วกัน
ไลฟ์สดป่ะเนี่ย
ไม่
โอเค
อาชีพเฉย
เฮ้ยอย่างนี้สวัสดีครับคุณดู ไอ้ชอบผมเองนะครับ
ๆ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
พี่ไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่าอ่ะ
เนี่ยครับผมก่อน Ravi on the mo ฝึกน้องเรนู
พี่ไม่รู้โทรศัพท์จะกระตุกหรือเปล่า
ขอให้แม่กระตุกและแปมได้แข่งแบบราบรื่นอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจกว้างไกลหัวใจงดงาม
อารมณ์นี้ถ้ามีโกโก้ พูดดูดิ
อัดตัวออกวงปะ
ไม่อัดตัวก็เล่นต่อ
ต้องรีบจบเพราะแบตเหลืออยู่ ถ้าจบได้นะ
จบได้อยู่แล้ว
เอ้ยทำไมเลยดังจัง เห็นไหม
ไม่
เอาจริงเราว่าจริงเต็มร้อยปะ
ก็ตั้งใจอะ
โอเค
กระตุกวะ อุ้ย นอนนอน หัวแตกเลย
แล้วกระโดดมาตรงๆอ่ะแบบโคตรตรงเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแบบว่ากระโดดมาแบบตรงอ่ะผมกระโดดแบบผมยิงเลย
ในโทร
แต่เลี้ยงผมชื่ออี
ยังจะสแนปพี่อีกเหรอ
เฮ้อไม่รู้ดิแล้วผมเล่นซองยาได้ยังอ่ะ
ได้เลยเล่นอะไรก็เล่นไป
กลัวซองยาตกแล้วอยากป้องแย่งไปอ่ะ เออ
อย่าลืมนะในโทรศัพท์สองยาพี่โคตรโหดนะ
โอ้ลืมไปอ่ะไปซื้อไอ้วอล2 ลูกเอาไหมอยากป้อง
ไม่เอา
เดี๋ยวเก็บไว้เป็นที่ระลึกไง เราจะไม่ทันได้ทำอะไรเลยไปเขียนเมื่อกี้
แต่ก่อนในโทรศัพท์อะยิงหัวแม่นกว่าแต่มันไม่ค่อยพิ้วไงมันเลยตายง่าย ไม่ค่อยได้เล่น อุ้ยเอาระเบิดบั๊กโอ้โห เมื่อกี้มีคนดูไม่เห็นหรอกแต่หน้าจอผมเห็น
โอ้ยแป๊บนึงโอเคแป๊บนึง
อะไร แจ้งเตือน
เข้าวงก่อนเดี๋ยวป้อง
ยิงเลย
ได้แหละ เก็บไม่ทันเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันสวยเก็บไม่ทันอ้าว
เมื่อกี้ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะแต่ถ้าเห็นนะผมจะซูมให้ดูครับ
ผมไม่ยินอยู่แบบว่าผมเห็นอยู่ตอนนั้นแบบป้องยิงหัวแบบว่าหัวดาเมจบักอะดังไม่เดี๋ยวป้องซื้อไอวอลให้หน่อย
ดาเมจบั๊ก ไม่มีหรอ
เออจริงไม่มีจริง
อย่าเหลี่ยมนะ
ฮะ
อย่าเหลี่ยมนะ
เออเนี่ยดูเลย จริงว่า
<laughs> เดี๋ยวก็ทิ้งแล้วก็เก็บใหม่ <laughs> เออ
ไม่ได้ทิ้งอ่ะเนี่ย ผมไม่มีผมก็สามารถเหลี่ยมพี่ได้พี่
ไปหนึ่งพี่ปรับภาพสูงเหรอวะ มันภาพมันในเนี่ยวะมันเห็นผู้ลองเต้นดิ ลองเต้นลองเต้น
แป๊บนึง เอง
น้องพี่เห็นท่าด้วยแสดงว่าพี่ปรับภาพสูงทำไมพี่ไม่กระตุกวะ
<laughs> บั๊กเหรอ ก็ไม่นานใช่นะ
ไม่พี่ปรับภาพสูงแต่พี่ไม่ได้ปรับคมชัดไงมันเลยเล่นได้อยู่ และเน็ตก็ดีด้วยก็เลยไม่กระตุก
กองยาโอ้ ยองติดหัวเราเมื่อกี้
ไม่ขาวโพลน
เหรอผมไม่มีเกาะมั้ง
อุ้ยกระตุก โอ้พอเน็ตขึ้นมา40แม่งก็เริ่มกระตุกละ เพราะเนี่ย
เมื่อกี้ผมเนี่ย18เลยนะ
ผู้เชื่อมต่อ 5G ได้ไง
โอ้ หัว
ผู้เชื่อมต่อ 5G ได้พี่เชื่อมไม่ได้โทรศัพท์พี่ยังกากอยู่
ต้องปั๊มยา
กระตุกว่ะ
โอ้ยโดนวงบีบ โอ้ยติดแล้วอ่ะ
นึกว่าตัวเอง
ใช่ โอ้เลือดเหลือ11ปั๊มยา โอ้ย
ปั๊มยาแล้วครับไม่มีนะครับปั๊มยงปั๊มยาในเกมเนี่ย
เจ็บใจ วงบีบเนี่ยมันจะ
ไม่พี่ยิงหัวภูไปด้วย
<laughs> ใช่เหรอซื้อไอวอลให้หน่อยได้ไหม
ได้
จัดเกมไอวอลจริง ตู มันต้องจัดเกมเลยพี่แบ๊ก แล้วป้อมแดงเถือกเลยใช่ไหมเมื่อกี้แต่ขึ้นสังหาร
ไม่เม็ดแรกที่พี่ยิงแล้วมันติดวงอ่ะนั่นแหละพี่ยิงหัวไป2เม็ดด้วยแล้วก็ตัว แล้วพอเม็ดที่2ก็ตัวขาวเลย
ตัว <laughs> ทำไมว่ามันต้องใส่หูฟังอ่ะ
มาเอาของ ไม่รู้ดิ ไม่ก็พูดแล้วมันจะได้ยินชัดๆไง
อ๋อ
เอายิงเลยชัดจับ
เฮ้ย
ไปเม็ดหนึ่ง
แดงเทือก เหลืองเทือกขาวเทือก
โอ้ยซีโนแวค
ปั๊มยาปั๊มยาไปละ
ซีโนแวคฉีดซีโนแวค
ดีนะไม่เตียก
ซีโนฟาร์ม ฉีดซีโนฟาร์มซีโนแวค
What do you do? What do you do? Occupation occupation occupation.
อยู่ไหนวะ
โอ้ยเออ เพราะหัวน้องเอายา
เอาอย่า ได้อยู่ไหนเล็งหัวแล้วยิงแม่งเลย
เดี๋ยวว่าผมมีวิธียิงหัวแบบโดนหัว100%
ไม่ ไม่อยากลอง
<laughs> เล็งหัวไง
ลุงแก้ว SPG
<laughs> อย่างชอบเลย
เฮ้ยเฮียตัวเขาแม่งลอยฟ้า กลัว
ไหนผมวัน
อย่ากระตุกสิอีสัตว์ เฮ้ยแล้วใครโทรมาเอ้า
ไม่เอาว่าอย่าเพิ่ง งั้นผมยิงนะ
ยิงเลยยิงเลย เอ้าโทรมา
เอาพี่ออกวงแตก
แล้วมึงจะโทรมาทำเฮียอะไรกูหนึ่งหนึ่งอยู่กูตาย
<laughs> ถือว่าเจ้ากับตอนสังหารแล้วกันพี่หยกป้อง
ไอ้ปั้น โอ้
น้องเจ้ากับตอนสังหารโอเคป่ะ
ไอ้ปั้นเอ้ย
<laughs> โทรมาได้ถูกจังหวะเกิน
ปั้นทำเพื่ออะไรอ่ะปั้น
<laughs>
หาปั้น ต้องถามนะฮะโทรมาแล้วก็ไม่พูดไอ้เด็กเฮีย
แบบถูกจังหวะจัดๆอ่ะ เหมือนรู้อ่ะ
หวยเอ้ยกระตุกเลย แล้วมันทักมาด่าครัวอีกดีจริงๆนี่ไงเปิดแชทให้ดูก่อน
ใช่เหรอ ไหนอ่ะ
นี่ควย
<laughs> อย่างชอบเลยไม่ได้แบบป้อง ผิดปกติดีหรือเปล่า
ไม่ก็ไอ้ปั้นที่วอลแคนอะ
อ๋อ โอ้
ยิงได้ไงวะ
โคตรดีเลยนะเมื่อกี้
ไม่พี่ไม่ดีเลยวิ่งแบบ
ผมยิง แล้วผมมองหายแล้วอยู่ผมก็ตาย
Really good
แบบเป็นช็อตๆเลยอะ
เฮ้ยทักมาเฮียอะไรตอนกูเล่นนี่โอ้โหตอนที่กูดูถือไม่ทักกันมาตอนไม่อ่านคลิปไปทักกันมา
<laughs> ใช่
ดีจริงๆ
จาลง YouTube เลย
ประจานเลย ประจานยังไงก่อน
ไม่รู้ดิ โอ้โคตรตึงเลย
วัคซีนาบอลวัคซีนาบอล I'm a teacher I'm a teacher อุ้ยกระตุก
อีกแล้ว
เม็ดเดียวพอ
หมวกมันหายก่อนมันถึงจะตาย ให้บอกว่าไม่ซื้อหมวกอ่ะ
พี่ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยนะ ไม่รู้ดิซื้อมาแต่มันก็หลุด <laughs> แต่มันไม่ What do you do เนี่ยพี่บอกว่าภูยังเล่นสเต็ปเดิมเหมือนเดิมอยู่เลย ไม่เคยเปลี่ยน
เพราะผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงอ่ะผม
ก็วิ่งแบบพอใต้วอลวิ่งมันไปวนมาแล้วก็ค่อยยิงหัวไปได้แบบเอาให้พิวก่อนแล้วค่อยยิงอ่ะ
ก็ไม่รู้ โอเค IOK เข้าสิง ดูนะหลังจาก IOK เข้าสิงมันจะเป็นยังไง
ไม่งั้นภูก็จะแพ้พี่ไม่พักอย่างเงี้ยแหละ
แล้วแต่ว่าจะรู้นะว่าเมื่อ IOK เข้าสิงผมจะเป็นยังไง
Are you okay ขอเม็ดเดียวอ่ะ อยากโดนเม็ดเดียวอะครับ
IUK
ถ้าเมื่อกี้พี่ไปแล้วโดนยิงเม็ดเดียวตายนี่มันจะฮากว่านี้ ถ้าเมื่อกี้นี่เขาบัวแตกไปแล้วนะ มายาปะ
ปั๊มดิ ดูเดี๋ยวลองดูก่อนดิ
ไม่ลดนะไม่ลดนะเต็มนะ
จนสิ่ง ทักใหม่แก
เฮ้ยแล้วมันทักมาทำไมนะหนู กูกระตุก โอ้โห
ทักมายังถูกจังหวะ
ทุกคน
พิมพ์ว่าอะไร
ป้องพรุ่งนี้ตื่นรีบตื่นมาเล่นรันแรงใหญ่กัน
ตอนเช้าเลยเหรอ เล่นด้วยเล่นด้วย อยู่ห้องอ่อนให้ขอร้องอ่อนให้หน่อย
ไม่
ขอร้อง ขอร้อง
ภูพี่เพิ่งกลับมาเล่นโทรศัพท์วันอาทิตย์เนี้ยทางอาทิตย์ยังไม่ได้เคยเล่นเลยเพิ่งมาเล่นอาทิตย์นี้อาทิตย์เนี้ยมาถึงอาทิตย์นี้นะ
ขอร้อง ไม่ฝีมือผมตกไง
โห ถ้าภูตกกับพี่เรียกว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่างก็ ฝีมือขึ้นไง
ตรงไหนวะ
อ้วนตัวอ้วนตัวทำไมต้องแข่งตัวด้วยอ่ะ
สกอร์
เกือบชนะอยู่แล้วแบบสกอร์6-6เลยก็ขัดตัวตาสุดท้ายอ่ะ ไม่มีคลิปนะไม่มีคลิปพี่กดลบคลิปเลย ไม่มีคลิปนะไม่มีคลิป ไม่มีปืน Desert Eagle เจ็บหนักนั่นน่ะ
ไม่มีนะ
ฉันรู้นะว่าเจ็บหนัก
โอ้ยเฮียกูเมื่อกี้พี่ชักกระสุนมาชักปืนมาสองปืนใช่ปะพี่สอง
พี่ดึงอากาศใช่ไหม
แม่พี่มีสองคนสองกระบอกเลยปะตอนแรกอันนึงหมดแม็กพี่ก็เปลี่ยนอันนึงปุ๊บอันนี้ก็หมดแม็กเหมือนกัน <laughs> ดีจริงๆวันนี้มาดูทางด้านของหมีภูบ้างนะครับผมว่าจะโดนพี่
ลืมตัว ใช่
PokPong Ch ยิงเลยขนาดไหน
โอเคจะคอยดู
เล่นปืนลูดสักตาปะ
ได้ตาหน้า
ขนาดในโทรศัพท์พี่ไอ้น้ำมันโดนปืนลูดพี่ยิงหัวแตกเลย
แต่ว่าในคอมมันใช้ปืนลูกอะได้เปรียบนะ
ใช่
มันดึงอย่างง่ายเลยในคอมอะ
แต่วันนี้ดูหมีภูแล้ว <laughs> ไอ้ว่าตุดเตงไปแล้ว
คือบอกว่าอย่าพึ่งนะผมขอยิงนั่งตั้งไอ้ว่าแบบไม่มองจอมองแค่ในคอม ดูนะ
แล้วมาดูของพี่ก่อน
เดี๋ยวว่าบอกว่าไม่มองงี้เนี่ย
ดูของพี่แป๊บนึงดูของพี่ก่อน
เออ
นี่
เฮ้ยได้ด้วย
พี่ชินแล้ว มาไปดูมุมมีภูบวกเลยไหมอ่ะ
บอกเลยแต่ว่าตอนที่พี่เล่นพี่บอกว่าพี่คิดแล้วว่าพี่ไม่มองจอเวลาเล่นนะ
ก็บางทีไง ที่มองเพราะมองศัตรูเฉยๆ ถ้ามองไปจอคนดูมันจะดีเลย์ ไม่ มันจะไม่ดีเลย์แต่มันดูยาก เป้าอยู่ตรงนี้ไงเข้าใจปะอุ้ย
เนี่ยจูบ
เชี่ยโดนพี่เกม
ผมก็งงอยู่ทำได้ไงวะ แล้วก็ถามมาหาอยากเลย
เอาจริงละ น้องไม่จะไม่ได้พี่สักสกอร์
แบบเวอร์จัดอะ
ไอ้ยปืนรูดปืนรูดนะปืนรูดนะ
เออจริงด้วย ห้ามใช้ปืนไอ้นี่ป่ะห้ามใช้ปืนธรรมดา
ฮะ
ห้ามใช้ซองควงใช่ป่ะใช้ได้แค่ปืนลูดใช่ป่ะ
ใช่ปืนรูด
เดี๋ยวผมทิ้งซองควงแล้วเก็บไว้ตามหน้าเลย
อาจจะไม่ได้เก็บไว้แต่หน้าอาจจะของตกหมดกันเลยนะ ระยะไกลดีเซิร์ตได้นะ คำสั่งเหมือนกันเลยน้อง อุ้ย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 เกิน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  แป๊บนึงเฮียจริงจังก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวแพ้
ปืนลูดได้เปรียบ
โทรศัพท์พูดีอะของพี่มันรูดทีกระตุก
ผมไม่ใช้ตอมสันนะไอ้บอล
อุ้ยไม่ตายอ่ะ ไม่ให้ก็ทำสัตว์ก็เฮียอ้าว UMP
มันก็เจอแล้วเผื่อกันเดียวผมดันบังเอิญเจอแม่มาก่อนประมาณต้องผมดูยาพี่
เออเฮีย
ประมาณ
สัตว์กูจะแพ้แล้วน้องเอ้า
รู้อยู่โอเคเข้าสิง
แต่ มีผู้ยังช่วยริวไม่ได้อยู่ดีแหละ
แต่ก็สู้ได้หรือเปล่า
ไม่จะโทรศัพท์พี่โดนริวตบ
อ๋อ
ล่าสุดอ่ะมันสร้างห้องนึงกับพี่อ่ะ
พบศัตรูแล้ว แล้วนะมีคนขอผมเล่นใครไม่รู้ใครไม่
พี่โดนมันตบไป 6-7 เอ้ยไม่ใช่ดิ5-7
แฟนเก่าว่าน ชวนเล่นด้วยนึกว่าผมเป็นว่านมั้ง เฮ้แบกแฟนเก่าว่าน ยอกผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ ผมเป็นคนดีบริสุทธิ์ จริงๆกูไม่อยากมีคนเลย
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับแต่ผมเป็นคนเฮี้ยกว่านั้น เฮ้ยเฮี้ยแม่งยืนรอดีนะกูเห็นก่อน
เกือบต่อยหัวแล้ว
เลิกชวับปลาเฮดดิ
ปั๊มยาปั๊มยาโอ้ยปั๊มยาเกือบเตะ
เขาเลือดเหรอแหละ
เลือด10
เข้าหัวนะเมื่อกี้
เข้าหัว52เกือบตายเลยเลย
เอามาอยู่ทางนี้เหรอ บอกให้เปลี่ยนสเต็ปใหม่บอกให้เปลี่ยนสเต็ปใหม่ปั๊มยาก่อน
โหเลยว่างเหลือน้อยก่อนแทบจะแตก ต้องไม่มีที่ซ่อมเกาะ
ดูตังค์พี่ดิ จริงแน่วะเฮียหน้าจอโทรศัพท์เห็นเป้าอยู่ตรงขาพอดึงก็เข้าหัว <laughs> ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่น่าเห็นเลยเนาะ
หนึ่งจากหนึ่งหนึ่งแม็กเจ็ดกับพวกป้องวะ เอาไหม
ถึงนักแข่งไหมอ่ะ
แม็กเจ็ดวินเดียวอ่ะ
ได้ นักเรียนนักแข่งไหม
ยังไงอ่ะกลัว
แบบได้หมดอ่ะ แบบยืนใต้วอล
ไม่เอาเอาแบบไฮไลท์แบบแม็กเจ็ดอะไอ้ป้อง
แบบอย่างเงี้ยนะ F F
แม็กเจ็ดอะไรว่าลองเล่นแล้วมันดึงหัวง่ายมากเลยแต่ว่ามันเบา
แต่มันก็ดึงหัวสู้สเปซไม่ได้หรอก เล่นง่ายสุดละ
ไม่รู้ว่าแต่ผมว่าแม็กเจ็ดดีกว่าแต่ว่ามันดึงหัวง่ายแต่ว่ามันเบาแค่นั้นแหละ ถ้ามีบวก damage ก็คงจะดี
ก็มีแล้วไง
เป็นสีฟ้าถ้ามีตังก็คงจะดีมากกว่า ทำยา โอ้ย
โอ้ ดื้อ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 เล็งหัวแล้วก็ยิงออกไป
เข้าวงก่อนดีกว่าวงบีบมาแล้ว
เอาเลยไหม
ยัง
เอาเลย
เฮ้ย
ที่ดึงมั่ว <laughs> ดึงมั่ว
โอ้ เอาที่ซ่อมเกาะมาหยกบ้อง
พูดป่ะ
มั่วผมจะหาย
ตอนแรกอะพี่จะดึงพื้นแล้วพี่จะดึงเล่นใช่ป่ะ
ที่ซ่อมเกาะที่ซ่อมเกาะ
พี่จะดึงพื้นแล้วพี่จะเล่นเว้ย ไอ้เหี้ยเต็มหัวเลย
เอาไปบ้องที่ซ่อมเกาะ
ไม่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ล็อกหัวแล้วล็อกหัวแล้ว
โอ้ยติดบั๊กติดบั๊กเดี๋ยวป้องผมติดบั๊ก ผมติดบั๊ก โอเค
โอ้ โหปล่อยตั้งนานแล้ว
มึงไปไหนอะ มึงไปไหน ผมไปหลบหลังกล่องเข้าวง
อ่า
แล้วก็วิ่งออกวงแต่ แล้วก็วิ่งออกวง
ทูซื้อให้บอยพี่หน่อย
โอเค
พี่ไม่มีจริงๆดูดิ
โอเค
ดีไหมนะพี่ซื้อมาทำครัวอะไรดูต้องครัวสองกระบอก
โน่ สับเหรอ
ในโทรศัพท์สับได้ไหมล่ะ สับไม่เป็นอ่ะ
งั้นผมสับดีกว่า งั้นสับบ้าง บางคนกับวูแบเกอร์ถ้าสับจะเหมือนอายุโคตรขี้โกง
ดีนะไอ้เหี้ยพี่ทำไม่ลงว่ะไอ้สัตว์ตอนแรกพี่กลับมาเกียนเลย ฉันจะแพ้มีภูงั้นเลย โอ้ย
เอ้าหัวเม็ดเดียวนั้นน่ะ แบบแดงเดือกอะ ติดขาวนิดหน่อย ลองดูดิ